เทปูนยึดแกนหมุน ทรายเปียกไม่แฉะ ก่อทรายตบให้แน่น แบบทำ แบบขึ้นลาย แบบขึ้นทราย ปั่นทรายขึ้นรูป เสร็จแล้วงามบอด ปูนที่ใช้ ทำน้ำปูนขึ้นทราย ผสมให้ได้ประมาณนี้ เทน้ำปูนเคลือบทรายให้เต็ม เด้อพี่น้อง ผสมปูนรอบสองให้ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เทปูนให้รอบ ใช้มือปาดปูนขึ้น เติมด้านบนให้เต็ม เฮ็ดจังใดต่อบัดนี้ ก็ใช้แบบขึ้นลาย แม่นติ กะแม่นละเนาะ เสียบปุ๊บหมุนปั๊บ ปิดช่องที่ยังไม่เต็ม หมุนอีกจักเทื่อหนึ่ง เทปูนอีกรอบ หมุนต่อไปให้งาม ปูนหมาด ปากช่องขา เจาะรูระบายน้ำ ทิ้งไว้ให้แห้งหนึ่งคืน แกะแบบ เก็บทรายด้านใน ตากแดดให้แห้งทาสีตามใจชอบ งามติละ มัก หรือสนใจ ก็ทักหาเขาติละ ไอ ดี ไลน์ เขาทิ้งไว้ให้อยู่นั่นไง ทักไปเลย